สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้คืออยู่ตรงโบสถ์วัดเจริญธรรมอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ วิ่งออกกำลังกายแล้วแวะมา ที่วัด เจริญธรรมอำเภอบ้านบึงนะคะ ทุกทีจะมาให้อาหารปลานะคะแต่วันนี้เห็นจะถ่ายโบสถ์ที่สวยๆให้ดูนะคะวัดเจริญธรรมจะเป็น บันไดทางขึ้นนะคะจะเป็นพญานาคเหมือนกันแต่จะมีสีดำแล้วก็สีทองนะคะทุกคนจะไม่เหมือน จะมีทั้งหมด หกนะคะ พญานาคหกเศียรนะคะสีดำ แล้วก็สีทองก็เหมือนกันนะคะ จะพาทุกคนเดินดูรอบๆนะคะว่า นะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะทุกคน แล้วข้างบนนะคะเป็น พระจักรพรรดินะคะ แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าปางอะไรนะคะพระจักรพรรดินะคะสวยมาก ให้ดูตรงนี้นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวจะพาเดินอ้อมนะคะเดินอ้อมฝั่งนี้ก่อนนะคะ ขอเดินอ้อมฝั่งนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ให้พาชมความงามของโบสถ์นะคะ พาชมความงามของโบสถ์วัดเจริญธรรมนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ แต่ละวัดความงามของโบสถ์จะคล้ายคลึงกันปานีตนะคะตรงโบสถ์วัดเจริญธรรมจะเป็นสีทองนะคะ ทุกคนค่ะตรงนี้ค่ะ อันนี้พระพุทธรูปปางห้ามญาตินะคะ สวยงามมากค่ะ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ เนี่ยให้ทุกคนได้ดู สวยงามมากค่ะทุกคนค่ะ องค์ท่านเป็นสีทองอร่ามทั้งองค์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะทุกคน แล้วก็จะไปจะพาเดินอีก ทางขึ้นรู้สึกจะมีหนึ่ง สอง เดี๋ยวจะพาดูนะคะว่ามีกี่ เดินดูรอบๆนะคะทุกคน นี่คืออีกรอบอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ สังเกตไหมคะว่าฝั่งห้ามยาก เนี่ยค่ะ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ฝั่งนี้นะคะบันไดทางขึ้นเป็นพญานาคสีทองทั้งสองฝั่งนะคะ สีทองทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นสีทองทั้งสองฝั่งนะคะทุกคนค่ะ อุ้ยฝั่งจะเป็นสีขาวค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปรอบๆนะคะ เป็นสีขาว เนี่ยค่ะ พระพุทธรูปปางห้ามญาติค่ะ จะมีทุกรอบโบสถ์เลยนะคะ สวยมากค่ะทุกคนค่ะ ฝั่งนี้ โอ้ยเป็น เป็นมังกรค่ะทุกคน มังกรสีขาวนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ มองดูสวยมากเลยนะคะ มากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะทุกคนคะนะคะ อันนี้คืออีกฝั่งนะคะ จะเป็นรูปมังกรสีขาวค่ะทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ บันไดทางขึ้น อีกด้านหนึ่งนะคะ ขึ้นได้รอบเลยนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินมาฝั่งนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งขออนุญาต เนี่ยค่ะ พระพุทธรูปปางห้ามญาติ เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนสวย